Good afternoon everyone สวัสดีตอนบ่ายนะคะ ตอนกลางวันนะคะ ตอนบ่ายโมงนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ท่ารถนครชัยแอร์ค่ะ เรามาทำอะไรล่ะคะ เรามาจองตั๋วกลับพัทยาค่ะ นี่นะคะ เวลาเวลาเดินรถของกรุงเทพ อันนี้ก็มีมีนะคะ บริการส่งพัสดุภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็มีนะคะ จำหน่ายตั๋ว ticket สะอาดค่ะ สะอาด เรามาจองตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่ก็คือตั๋วของเรา เดี๋ยว หามุมก่อน และนี่ก็คือตั๋วของเรา เราได้ตั๋วมาแล้วค่ะ กลับวันที่หนึ่งนะคะ จะกลับวันที่ยี่สิบสี่ แต่วันที่ยี่สิบสี่รถที่คูขันไม่มีต้องไปขึ้นที่ศรีสะเกษแล้วจากศรีสะเกษมันเออจากคูขันไปศรีสะเกษก็สี่สิบเก้ากิโล มันก็ไกลเนาะแล้วสัมภาระเราอีกก็เลยแบบว่าคงไม่สะดวกงั้นก็รอเป็นวันที่หนึ่งละกัน เพราะว่าที่วันที่หนึ่งที่คูขันเขาจะเปิดวิ่งปกติโอเคเราก็ได้ตั๋ววันที่หนึ่งนะคะ วันนี้วันที่สิบเก้าแล้วก็เหลืออีกห้าวันนะคะ ที่จะอยู่คูขัน แล้วเราก็จะไปลันลาที่พัทยา แฟนคลับพัทยาของมาดาม รอนะคะ อีกห้าวันเจอกันค่ะ แล้วมาดามจะไปป่วนนะคะ จะไปป่วนที่พัทยานะคะ คิดถึงจียอน คิดถึงเป็นต่อ คิดถึงบีออส คิดถึงบ้านที่พัทยา คิดถึงทุกอย่างเลย จะมีใครอยากเจอเรามั่งเนาะจะมีเราจะมีใครอยากเจอมาดามมั่งเนาะอีนางแนทมาเร็ว โอเค นี่ตั๋วของเรานะคะ ก็เดินทางวันที่หนึ่ง เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะ ตอนกลางคืน แล้วก็นั่งที่ หนึ่ง บี นั่งด้านหน้าเลยค่ะ เอาตัว B แล้วกันนะคะ ตัว A ไม่เป็น เป็น B แล้วกัน บี หนึ่ง บี สอง โอเค เราได้ตั๋วแล้ว เราเก็บตั๋วก่อน เดี๋ยวจะลืม เดี๋ยวมันจะหาย ราคาก็มีบัตรสมาชิกนะคะ ราคาก็จะเป็น หนึ่ง บี Gold Class อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ เพราะเรามี member นะคะ ไปที่ไหนขอ member หมดเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วค่ะ มาจองตั๋ว แล้วเดี๋ยวจะแวะตลาดแป๊บนึง แล้วก็แวะซื้อกาแฟนิดนึง แล้วก็กลับบ้านเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ ค่อยเจอกันนะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆทุกคนที่อยู่ภูขันคะ มาส่งมาดามด้วยนะ สามทุ่ม สามทุ่มยี่สิบแล้วกันออกมารอรถเนาะ เพราะรถออกสองทุ่มห้าสิบเนาะ ทุกคนมาส่งมาดามด้วยนะ มากันให้เยอะๆเลย มาดามจะขึ้นเครื่องแล้ว <laughs> ประตูเกตจะเปิดแล้ว โอเคค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ